ในขณะนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับข้อมูลจาก CoinShares นะครับเขาเผยว่านักลงทุนสถาบันแห่ซื้อ Cardano ADA Coin นะครับและก็เหรียญอื่นๆเพิ่มเติมหลังราคาร่วง อันเนี้ยนะครับเกมของนักลงทุนคืออะไร เดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ วันนี้เรามาติดตามนะครับในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญตระกูล altcoin ต่างๆนะครับทำไมนะครับนักลงทุนเนี่ยเริ่ม มีการเข้ามาซื้อนะครับพวกนักลงทุนสถาบันต่างๆ เริ่มเข้ามาซื้อในตระกูลเหรียญ altcoin มากขึ้นนะครับ โดยจั่วหัวเลยนะครับว่าเหรียญที่เข้ามาซื้อมากที่สุดคือ Cardano นะครับหรือ ADA Coin XRP Polkadot นะครับหรือ DOT ท่ามกลางตลาดคริปโตที่ดิ้นรนเพื่อฟื้นขึ้นมาจากการปรับฐานราคาครั้งใหญ่นะครับ อันนี้อ้างอิงจากรายงานนะครับที่เผยแพร่ใน CoinShares นะครับ จากรายงานเนี่ยเขาเผยว่านะครับการไหลของเม็ดเงินสู่ผลิตภัณฑ์ด้านการ ลงทุนนะครับ ด้านคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็อยู่ประมาณ 74 ล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แล้ว 2 สัปดาห์ของการไหลออกนะครับ แตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งมีมูลค่าอยู่กว่า 151 ล้าน ดอลลาร์นะครับ ข้อมูลยังเผยให้เห็นว่า Ethereum นะครับ ดึงดูดเงินลงทุนมากที่สุดในช่วงเวลานั้นนะครับ โดยมีมูลค่าราวๆ 47 ล้านดอลลาร์ คิดเกือบ 27% ของเงินไหลเข้านะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว จากข้อมูล CoinShares นะครับ ตั้งข้อสังเกตว่านักลงทุน เริ่มเปลี่ยนไปหาคริปโตเคอเรนซีที่ใช้อัลกอริทึมแบบ Proof of Stake กันมากขึ้นนะครับ เช่น ADA Coin นะครับ DOT Coin และ XRP ที่ดึงดูดเงินทุนไหลมูลค่ากว่า 5.2 ล้าน ดอลลาร์ หรือประมาณ 3.8 ล้านดอลลาร์ และ 4.5 ล้านดอลลาร์ตามลำดับนะครับ ตามที่ผมได้กำหนดเอาไว้ในแต่ละเหรียญนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันนะครับ บิตคอยน์กลับเห็นเม็ดเงินไหลออก ซึ่งเป็นมูลค่าประมาณ 4 ล้านดอลลาร์นะครับ โดยรวมแล้วจำนวน ADA Coin DOT และ XRP มีมูลค่า ภายใต้การจัดการของ AUM นะครับ ที่อยู่ประมาณ 27 ล้านดอลลาร์นะครับ ADA นะ แล้วก็ 41 ล้านดอลลาร์เป็นของ DOT นะครับ XRP ก็ประมาณ 45 ล้านดอลลาร์ตามลำดับ ในขณะที่ Bitcoin นะครับ ยังคงเป็นความอันดับหนึ่งอยู่ใน ตัวย่อนะครับของการจัดการของ AUM เนี่ยประมาณมากกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์นะครับรองลงมาจาก Ethereum นะครับที่มีประมาณ 1.18 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นEthereum ก็ตาม Bitcoin อยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ ประเด็นตรงนี้มีความน่าสนใจอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับสถาบันการลงทุนที่แห่ซื้อนะครับ1นะครับ ใครอยากที่จะรวยนะครับในปีนี้ รวยไปกับนักลงทุน 1คุณต้องมีอะไรบ้างนะครับ1คือ Cardano นะครับ Cardano หรือ ADA Coin คุณต้องมีนะครับ2คือ XRP 3คือ Polkadot นะครับถ้าคุณมี3ตัวนี้ในพอร์ต คุณรับรองนะครับว่าราคาเนี่ย คุณจะได้เห็นเลยว่าราคามันจะเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางที่ดีมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ Ethereum ด้วยนะครับแต่ Ethereum ก็เสียดายนะครับไม่ได้ติดอยู่ในเรื่องของอันนี้นะครับแต่ สิ่งที่ผมเห็นนะครับคือเรื่องนี้นะครับคือว่านักลงทุนนะครับพยายามที่จะไปในสินทรัพย์ตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับอันนี้เป็นประเด็นที่2เลยนะครับคือนักลงทุนนะครับพยายามที่จะ หลีกหนี Bitcoin แล้วนะครับเนื่องจาก Bitcoin เนี่ยมันโดนโจมตีง่ายนะครับเพราะ Bitcoin เนี่ยเป็นระบบการขุดแบบ Proof of Work นะครับดังนั้นในประเด็นข่าวตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ย นักลงทุนเนี่ยพยายามที่จะไปหานะครับ อัลกอริทึมแบบ Proof of Stake นะครับตรงนี้นะครับที่มีการขุดที่ต่างกับ Bitcoin นะครับและมีอัลกอริทึมนะครับที่ต่างกับ Bitcoin นะครับเพื่อ เวลาที่เจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับเหรียญพวกนี้นะครับจะไม่เจอปัญหาในอนาคตหรือเจอปัญหาน้อยกว่านะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยพยายามที่จะไปอัลกอริทึมแบบนี้นะครับและในอนาคตนะครับในประเด็นที่3เหรียญพวกนี้นะครับ AR ADA Coin XRP Polkadot เนี่ยพวกนี้นะครับ มันมีแนวโน้มในอนาคตอย่างไรนะครับ แนวโน้มในอนาคตนะครับในระยะช่วงแรกๆเนี่ยมันจะ ทวนมันจะทวนกระแสนะครับหรือว่ามันจะไปพร้อมกับ Ethereum นะครับซึ่ง Ethereum เนี่ยเราเห็นในช่วง2เดือนที่ผ่านมานะครับก็มีแนวโน้มที่ ราคาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอยู่กับ Bitcoin แล้วนะครับฉะนั้น ถ้าไม่มีสถานการณ์ใหญ่นะครับหรือที่ Bitcoin เนี่ยโดนทุบราคาตลาดแหละ Ethereum เนี่ยก็สามารถยืนอยู่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมีสถานการณ์ใหญ่ก็ว่ากันไปอีกอย่างนะครับราคาก็อาจจะร่วงไปพร้อมกันนะครับดังนั้น การที่นักลงทุนเข้ามาซื้อเหรียญพวกนี้นะครับทั้ง3เหรียญเนี่ยก็หวังว่า จะสอดคล้องกับ Ethereum นะครับคือต้องการที่จะให้เหรียญนะครับมันไปคนละทางกับ Bitcoin นะครับก็คือว่า ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติแล้ว Bitcoin เนี่ยราคามันไปเกินกว่าไม่ได้ตรงนี้แล้วนะครับเหรียญพวก ADA Coin นะครับ XRP Polkadot หรือ DOT นะครับก็จะเป็นเหรียญที่ สามารถรักษาความมั่งคั่ง ได้อยู่นะครับในขณะที่ Bitcoin เนี่ยราคามันไม่ทะลุไปถึง 60,000 ดอลลาร์ นะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับดังนั้นใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ผมส่วนตัวผมเชื่อใน3เหรียญนี้และผมเก็บ1ใน3เหรียญนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วนะครับว่า ผมเนี่ยไม่ต้องการที่จะ ล้อกระแสนะครับไปตาม Bitcoin นะครับซึ่งผมก็ลงทุน Bitcoin เหมือนกันนะครับแต่ผมไม่อยากที่จะ สูญเสียความมั่งคั่งไปกับกระเป๋าเพียงแค่เหรียญเหรียญเดียวนะครับถ้าเกิดเหรียญ Bitcoin มันก็จะมีปัญหาผมก็ไม่อยากที่จะมีปัญหากับ Bitcoin เหมือนกันนะครับอยากที่จะสร้างโอกาสนะครับในการลงทุนแบบอื่นคุณก็ลองเลือกเหรียญที่คุณเข้าใจนะครับและก็ มีความรู้กับมันเองเลยละกันนะครับสำหรับวันนี้ ข้อความนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่นะครับถ้ามีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับและเหรียญต่างๆนะครับคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับและผมก็หวังว่า เหรียญ ในอนาคตนะครับจะมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อ คุณสามารถจัดพอร์ตของคุณได้ในทางที่ถูกต้องนะครับและคิดพอร์ตของคุณที่จะสามารถที่จะ รักษาความมั่งคั่งของคุณนะครับได้ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีนะครับเรามี4ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่มีข่าวสารข้างในนะครับมีการเรียนการสอนต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency นะครับก็มีเคล็ดลับในการบอกนะครับในแต่ละเหรียญว่าคุณจะเข้าไปซื้อเหรียญไหนคุณได้กำไรเท่าไหร่ตั้งรับเท่าไหร่นะครับตั้งขายเท่าไหร่ตั้งซื้อเท่าไหร่นะครับประมาณนี้คุณก็ลองเข้าไปหาได้เราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่แถบชุมชนหรือใต้โพสต์นี้ถ้าคุณไม่เจอนะครับก็สามารถที่จะ หาเรานะครับได้ในช่องทางต่างๆก็เข้ามาถามได้ที่ YouTube หรือ Facebook ก็ได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ